ครับสวัสดีครับผมหวายควันหอมนะท่านผู้ชมมาเห็นกูชุดเดิมๆก็นั่นแหละมันก็มาจากมันก็จะต่อจากไอ้คลิปที่อะไรวะปาดวาล์วนะปาดวาล์วทีสั้นนะวันนี้ท่านผู้ชม เยสเรามีงานเว้ยเออวันนี้มีงานนะครับเจ้าคันนี้เป็น VR นะเป็น VR แต่ว่าใส่ท้ายเป็ดนะครับ VR ที่เครื่องจะเป็น ที แซด แล้วนั่นแหละ VR ตัวสุดท้ายอะพูดง่ายๆเอานะเจ้าคันนี้ทีแรกมานะครับเครื่องกดไม่ลงมาเครื่องกดไม่ลงเนื่องจากสาเหตุคือ น้ำเข้าเครื่องใช่ใช่ได้ยินไม่ผิดคือน้ำมันเข้าเครื่องเว้ย มันเข้าจากทางน่าจะจากทางเสื้อสูบนะเพราะว่าผมถ่ายน้ำมาเนี่ยเห็นไหมถ่ายน้ำมันน้ำมันคงน้ำมันเครื่องมาเนี่ยข้างในเนี่ยมันไม่มีนะครับ มันไม่มีน้ำเห็นไหมมันไม่มีคราบน้ำเลยเห็นปะ นะสันนิษฐานได้ว่าน้ำมาจากเสื้อสูบนะครับแล้วก็ไหลลงท่อเต็มไปหมดแล้วทำให้รถมันกดไม่ลงทำให้ลูกปืนข้างข้อมันตายนะครับ อันนี้อันนี้มันขยับแล้ว อ้าวไอ้เหี้ยเมื่อคืนยังขยับอยู่เลย นะครับคันนี้เอ่อมาจากปทุมนะครับเนี่ยตายแล้วเนี่ยไม่ขยับแล้ว นะครับตอนนี้ไม่ไม่ขยับไปแล้วอะ เนี่ยเห็นไหมลูกปืนมันตายนะครับเนี่ยตายครับเนี่ยแค่ข้ามคืนก็ตายแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ยมันตายนะครับเนี่ยขยับไม่ไปเนี่ยไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันตายนะครับลูกปืนข้างข้อน่าจะตายเพราะสนิมอ่ะ เนี่ยเห็นไหม ผมไม่รู้นะว่าเขาไปทำยังไงให้น้ำมันเข้าเครื่องได้นะครับเขาบอกเขาไปคว้านลูกมาแล้วก็ให้พวกพวกกันประกอบนะครับพอพวกพวกกันประกอบเนี่ย แล้วก็ยังไงไม่รู้จอดทิ้งหรืออะไรไม่รู้นะครับพอมาสตาร์ทเนี่ยมันกดไม่ลงเนี่ย เนี่ยนะครับมันไม่หมุนเห็นไหม เอาละงานไอ้คันนี้ก็คือมีงานคือเราจะผ่าเครื่องนะครับ <laughs> เราเราจะผ่าเครื่องแล้วก็อัดก้านใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาสตาร์ทให้มันติดนะ ทีนี้เดี๋ยวเอ่อผมจะยกเครื่องลงนะครับยกเครื่องลงแล้วเดี๋ยว เราไปผ่าดูอาการข้างในกันว่าจะเจออะไรบ้าง อ่ะผมเครื่องลงมาแล้วตอนนี้กูเจอปัญหาอยู่สองอย่างเลยท่านผู้ชมอย่างแรกคือผมยิงไอ้นี่ไม่ออกนะครับ ใช้เอ่อบล็อกไฟฟ้านะ ยิงไอ้น็อตที่อันนี้ไม่ออกนะครับแม่งแน่นมากนะครับเดี๋ยวค่อยเอาไปไว้กับเครื่องแล้วอีกอย่างนี่ท่านผู้ชมดูนี่ นี่เห็นไอ้น็อตตัวนี้ไหม อ่านะครับ ก็ก็คือกูจะแนะนำว่าอย่าหาใส่นะเอาจริงๆเพราะไอ้เหี้ยแม่งแน่นชิบหายนะครับผมไม่รู้นะว่าเขาใส่ไปได้ยังไงนะครับพอใส่แล้วเนี่ยเนี่ยผมเอาไม่ออกเลยจริงๆผมว่าต้องเสียแน่ๆนะ อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ให้ดูกันนะครับ นี่นะเนี่ยท่านผู้ชมดูหัวก่อนดูหัวก่อน เนี่ยคือกลัวพยายามออกแล้วนะครับแล้วปัญหาคือไอ้น็อตเหี้ยที่เขาเป็นน็อตเลดด้วยนะ นะแล้วแม่งมีตัวเดียวด้วยนะแล้วอีกอีกอันนึงมันอยู่นี่นี่ นี่อันนึงสึกเป็นอันปกตินะครับ อันนี้อันนี้สึกเป็นเลดนะครับเป็นเลดแล้วแม่งคือยังไงถึงต้องมีปัญหา คือไอ้เลดเนี่ยไอ้หัวเหี้ยนี่คือเขาบางมากนะครับคือเขาเขาบอบบางต่อความสัมผัสมากๆเลยบอบบางต่อเนี่ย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  คือมันบอบบางมากท่านผู้ชมเห็นไหมครับคือหัวมันจะเสียเนี่ย เนี่ยเห็นไหม นี่ครับคือมันจะเสียแล้วไม่รู้เขาขันใครขันไม่รู้นะครับแบบไอ้เหี้ยโคตรแน่นเลยเนี่ย เออกูละเหนื่อยใจ นะคือแบบเวลาทำงานมันก็อันตรายด้วยนึกออกป่ะแบบแข้งมันก็ไม่เนี่ยมันไม่ใช่ทู่ๆนะครับแข้งอ่ะ ก็เนี่ยแล้วแม่งไม่ออกเนี่ย เนี่ยชิบหายแล้วไง คือคือใครจะทำก็คืออย่ามาหาใส่นะเอิมหาหัวสี่แฉกมาใส่กูยังไม่โกรธนะ เอาหัวเหี้ยนี่มาใส่คือผมเจอบ่อยมากแบบเวลาแบบพวกน็อตจานจานดิสเห็นป่ะเนี่ยน็อตจานดิสอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยคือแบบแค่ขันใส่จานดิสกูก็จะแบบหัวมันจะบานอยู่แล้วนะขันเข้านะแล้วนี่กูต้องมาขันออกแล้วแม่งไม่ออกอ่ะ ไอ้เหี้ยคือแบบต้องสกัดทิ้งนะครับเนี่ยจะพยายามเอาออกไม่ได้แล้วมันรูดไปแล้วเนี่ย นะครับก็คือถ้าใครจะใส่ผมแนะนำให้เป็นน็อตเหล็กนะครับเอาเป็นเหล็กอย่าเอาเป็นเลสถ้าเอาเป็นเลสเนี่ยก็เอาที่มันมีหัวดีๆกว่านี้นะไม่ใช่เอาหัวแบนอย่างนี้นะครับเพราะว่าความนูนของหัวเนี่ยมันก็จะได้ขนาดนี้ เนี่ยจากฐานเนี่ยความนูนจากหัวจะได้ขนาดนี้นะครับ ก็น่าจะพอมีน็อตที่แบบพึ่งพาได้กว่านี้หรือไม่ก็หาตัวนี้มาใส่หาตัวที่ใส่ไม่ได้ก็หาเบอร์สิบสองมาใส่ก็ยังดีนะครับ เออกูละเหนื่อยใจ ก็ตอกตรงบากมันเข้าไปนะครับเนี่ยทำให้มันเป็นบากบากมันก่อนนะครับ บากให้เสียเลยนะไม่ไม่ต้องกลัวมันเสียเพราะมันเสียอยู่แล้วนะครับ บากให้เป็นรอยลึกๆเลยนะ พอเราได้แล้วน่าจะได้อยู่ ออกแล้ว ในที่สุด ก็ออกแล้วนะครับอย่าไปหาใส่เชียวนะ มันสวยมันเบาก็จริงนะครับแต่ถ้าหัวมันรูดขึ้นมาแล้วคือมันจะอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะลำบากอย่างนี้เลยนะ อย่าไปหามาใส่นะครับถ้า ถ้าอยากจะใส่น็อตหกเหลี่ยมเงี้ยหัวหกเหลี่ยมนะเอาเหล็กมาใส่ดีกว่านะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องนะครับไปขึ้นกับโครงเพื่อที่จะเอา น็อตข้อเหวี่ยงออกนะครับตอนนี้มันเอาไม่ออกมันแน่นมากผมไม่รู้เขาใช้บล็อกสิบล้อยิงมาหรือเปล่านะฮะแน่นชิบหาย โอ้โห น็อตนี้ไม่ครบสองตัวเลยเนี่ย นะ นะครับหายไปสองตัวนะ ตัวนี้นะตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวยาวมันจะมีตัวยาวตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน่าจะเป็นตัวสั้นตัวสั้นสองตัวตัวยาวตัวหนึ่งแต่ไอตัวเนี้ย มันคู่มันจะเท่ากับตัวไหนไม่รู้นะครับมันจะมีตัวนึงที่เท่ากันอยู่ถือเท่ากับตัวนี้ไม่รู้ต้องถอดมาลุ้นจำไม่ได้ เอาล่ะเอาล่ะล่ะท่านผู้ชมอ๋อมาลุ้นกันนะครับว่า เราจะเจออะไรบ้าง คือถ้าถ้าวิดีโอมันกระตุกนี่ท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะโทรศัพท์เครื่องใหญ่ผมมันเป็นไรไม่รู้มันเบอร์เบอร์นะครับ ช่วงนี้มันเบอร์เบอร์มันเป็นอะไรมันก็ไม่รู้ กระตุกดีจังนะครับถ้ามันดูแล้วเสียทำก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ นะครับเครื่องเครื่องก็ผมก็ไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรนะ ไม่หมายถึงเครื่องโทรศัพท์นะไม่ใช่เครื่องยนต์นะ มา เดี๋ยวมาดูกันนะครับ กูจะสะกิดตรงไหนได้บ้างเนี่ย ผมได้ทำการผ่ามาแล้วนะครับ เมื่อกี้พักรีเครื่องไป ก็ยังเหมือนจะกระตุกอยู่นะ นะครับเนี่ยเห็นไหมมันมันวิดีโอมันภาพมันกระตุกมันเป็นอะไรมันไม่รู้นะครับ โอเคช่างมันก่อนดูได้ก็ดูดูไปนะฮะ ท่านผู้ชมดูสภาพนะครับผ่าออกมาเห็นไหม เนี่ยน้ำมันเข้าเครื่องนะครับมันเข้าไปได้ยังไงผมก็ไม่รู้เลยเนี่ยเนี่ย นะครับเนี่ย เนี่ย ดังกาวเลยเนี่ยเห็นไหม อันนี้ไม่ขยับนะครับฝั่งนี้ไม่ขยับเลย แล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชมดูข้อนะคือข้อมันนะครับ <coughs> นี่ฟัง อื้อหือ แทบจะเป็นรถขายไอติมนะครับข้อต้องอัดใหม่นะแล้วก็ลูกปืนต้องเปลี่ยนสองข้างนะครับเนี่ยก็ไม่เปลี่ยนก็ได้นะลูกข้างนี้มันยังหมุนไม่เปลี่ยนก็ได้ ไม่อยากเปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนก็ได้นะเนี่ยมันใช้ได้นะครับ แต่คือเสียงมันดังน่ารำคาญนะเนี่ย ใช้ไปนานๆอาจจะแตกนะครับเนี่ย อันนี้แม่งไม่หมุนเลยแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นความเสียหายนะความเสียหายส่วนอื่นไม่เห็นนะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับมีชุดหัวนิดหน่อยเพราะว่า เพราะว่าน้ำอ่ะน้ำมันเข้ายันลูกสูบเลยเว้ย เนี่ยนี่คือสภาพลูกสูบเขานะครับ นี่ ลูก VR นะครับ เนี่ย ดูสลักปลายก้านนะครับ สลักปลายก้านก็ตายนะ เนี่ยเห็นไหม ลูกปืนนะครับลูกปืนปลายก้านก็ตายนะเนี่ย เห็นไหม มันมันเหมือนกับว่ามันมันพยายามจะหมุนแล้วมันไม่หมุนน่ะ นะครับทำให้สลักเป็นรอยเห็นไหม ก็จบชุดนี้ก็จะอยู่ประมาณ สามพัน กว่านะครับประมาณนะ เพราะว่าอันนี้ลูกค้านะครับเขา ทำมาก่อนหน้านี้แล้วเขาเขาเออเขาเปลี่ยนซีลมาแล้วนะครับเปลี่ยนซีลทุกจุดมาแล้ว ก็ลดภาระซีลตรงนั้นไปนะครับ โอเคเดี๋ยว stop ไว้นะครับแล้วเดี๋ยว ผมทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาติดเครื่องให้ดูว่ามันจะติดไหมนะ เอาละท่านผู้ชมสวัสดีวันใหม่นะครับ <laughs> นะ ตอนนี้นะผมได้ทำการประกอบไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา ติดเครื่องกันดูนะเมื่อกี้ผมเช็คไปแล้วว่า ไฟมาหัวเทียนไหมไฟมาหัวเทียนนะครับ เดี๋ยวเสียบก่อนปึ๊บเข้าไป เอ่อตอน ตอนมานะครับรถไม่ติดเจ้าของไม่ได้ขี่ประมาณสามเดือนได้มั้งนะ สาม สามสี่เดือนนะครับก็คือไม่ได้ขี่นานพอสมควรนะ นี่ผมยังไม่ใส่น้ำนะนี่ที่กูพูดว่ากูเตือนตัวเองด้วยว่ากูไม่ได้ใส่น้ำ <laughs> น้ำมันเครื่องก็ยังไม่ได้ใส่นะเดี๋ยวเราจะมา ลองฟังเสียงกันนะครับเดี๋ยวผมไปเอาขาตั้งกล้องก่อน น้ำมันมันไม่ลงคาบูสักเท่าไหร่นะท่านผู้ชม นะครับไม่รู้ว่าหลีดมันรั่วหรือเปล่าเพราะเห็นหลีดมันมีรอยแตกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองดูนะ มันไม่ติดนะครับน้ำมันมันมันไม่มานะครับเดี๋ยวจะลองเปิดโช้คช่วยดู เนี่ยท่านผู้ชมดูครับน้ำมันมันไม่มามือเลยเนี่ย น้ำมันไม่มานะครับ อ่าเหนื่อยแย่เหี้ย น้ำมันก็ไม่มาอยู่ดีนะครับ เอาละท่านผู้ชมนะหลังจากที่กูไปเข็นกระชาก กับแฟนมานะครับนะเกือบไม่รอดไอ้เหี้ยเหนื่อยชิบหาย อันนี้อะไรวะเนี่ยน้ำมันรั่วเหรอ ผมว่ามันมีอาการคือคาบูมันไม่ดีนะท่านผู้ชมนะนะครับรู้สึกคาบูไม่ดีนี่ผมใส่นมหนูเบอร์ล้อเอ้ยเบอร์สามสามสิบแปดให้เขาไปนะเพราะว่าของเดิมเนี่ยมันมาแค่สามสิบ สามสิบสองเองเหี้ย เล็กมากนะครับแล้วก็รถมีอาการแบบมันมันอาการมันไม่ค่อยดีคิดว่าน่าจะเป็นที่คาบูนะ นะครับเดี๋ยว เออใส่น้ำมันเครื่องก่อนดีไหมเนี่ย โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงมันกันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะปิดคลิปแล้วก็ใส่น้ำมันเครื่องเติมน้ำนะ อ่าเป็นไง นะครับแต่มันมันเนี่ยมันไม่นิ่งเห็นไหมมันมันไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับ เสียงไอ้ดังนี่ไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าไม่ได้ใส่น้ำมันเครื่องนะครับ เนี่ยนะรอบมันลงช้าไปหน่อย อ่าโอเคไอ้ที่เกาๆไม่ต้องตกใจเพราะไม่ได้ใส่น้ำมันเครื่องนะครับ เอาละเราจะฝากผลงาน เจ้าคันนี้ไว้แค่นี้นะใครสนใจ จะเอางานเข้ามาทำก็ยังรับนะครับรับเสมอนะ อ่าจบไปแล้วนะเดี๋ยวค่อยส่งคลิปให้เจ้าของรถนะครับน่าจะปลื้มปิติน่าดู แต่ต้องให้เขาไปเก็บจานไฟนะไปเปลี่ยนจานไฟเพราะมันรู้สึกมันไม่ค่อยกลมนะครับแล้วก็เรื่องคาบูน่าจะต้องเปลี่ยนด้วยนะ มันนั่นแหละมันไม่นิ่งแล้วมันก็แบบรอบมันปับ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 เห็นไหมมันลงช้านะครับแล้วก็บวกกับคอลีดเนี่ยน่าจะรั่วด้วยนะครับมันมันจะขาดมันเป็นคอเทียมนะเป็นคอลีดเทียมนะครับ โอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน สวัสดีครับ
Okay. Okay. Yeah.